เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย อยู่ตรงนี้นะ เฮ้ย
นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวก่อนครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงต้องล้างรถนะครับ ไม่งั้นมันล้างไม่ออกนะครับ ล้างเลยไหมครับ
เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรอ่ะ หยุด เฮ้ย บ้าปะเนี่ยหยุด บอกให้หยุด
เฮ้ย เฮ้ย อยู่ตรงนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะ
นี่ไงนี่ไง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ย นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวก่อนครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงต้องล้างรถนะครับ ไม่งั้นมันล้างไม่ออกนะครับ ล้างเลยไหมครับ คุณผู้หญิงตัดสินใจช้าสิครับ แบบเนี้ยล้างไม่ออกนะครับ สีเสียเลยนะครับ ล้างรถนะครับ ล้างรถนะครับ
ล้างก็ได้
ครับ
เฮ้ยหยุดนะหยุด หยุดนะเฮ้ย เฮ้ย
หลีกไป
ไม่หลีก ทำผิดแล้วคิดจะหนีเหรอ
หลีกไปนะ ถ้าไม่หลีกฉันจะปาไข่ใส่จริงๆด้วย
ไม่หลีก
ได้
เฮ้ย เฮ้ยหยุดนะ เฮ้ย เธอเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ก็เจ็บนะสิถามได้
ไหนขอดูหน่อย
อย่ามายุ่ง โอ๊ย
โห เวรกรรมตามทันแล้วแน่ๆ
พูดอะไรของเธอ
ก็แม่เราบอกว่าเด็กที่ทำไม่ดีเวรกรรมจะตามทัน แต่เราก็ไม่คิดนะว่าเวรกรรมจะตามทันเร็วขนาดนี้
เธอไม่ต้องมาเยาะเย้ยเราเลยนะ เธอไม่ใช่เรา เธอก็คงไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้
งั้นเธอก็บอกเรามาสิว่าทำไมเธอต้องมาทำแบบนี้
บอกไปลูกคนรวยอย่างเธอก็ไม่เข้าใจหรอก
ถ้าเธอไม่บอกเราก็ไม่เข้าใจนะสิ งั้น มาเดี๋ยวฉันช่วยเราไปนั่งตรงนู้นกันดีกว่า ไหวไหม
เธอมาช่วยเราทำไม เราปาไข่ใส่รถแม่เธอนะ
เราก็แค่อยากรู้ว่าทำไมเธอต้องทำแบบนั้น ทั้งๆที่เรากับแม่ก็ไม่เคยทำอะไรให้เธอ
เราทำไปเพราะเงินน่ะ มีคนจ้างให้เราทำแบบนี้ แล้วเราก็จะได้ค่าส่วนแบ่งของค่าล้างรถ
แต่ทำแบบนั้นมันไม่ดี
แต่เราไม่ได้เกิดมารวยเหมือนเธอนี่ เราเลือกไม่ได้หรอกว่าจะทำสิ่งดีหรือไม่ดี ขอแค่เราได้ตังค์เราก็ทำหมดแหละ
แม่เราเคยบอกว่า คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นคนดีได้ ถ้าเธออยากมีชีวิตที่ดี เธอก็ต้องทำแต่สิ่งดีๆ
ไร้สาระไว้เธอมาลำบากแบบเรานะ และเธอก็จะรู้ว่าความดีอ่ะมันไม่ได้ทำให้เธอมีข้าวกิน พี่ส่วนแบ่งของหนูล่ะ
ทวงจังเลยนะชีต้า เฮ้ย นี่มันลูกเจ้าของรถนี่หว่า ปล่อยไม่ได้นะ แบบเนี้ยเดี๋ยวมันก็แจ้งตำรวจจับเราหรอก
อย่าทำอะไรเขานะ
ทำไม นี่นางชีต้า แกปกป้องมันเหรอ
ก็เขายังไม่ได้ทำอะไรเราสักหน่อย พี่รีบเอาส่วนแบ่งของหนูคืนมาเถอะนะ หนูจะได้รีบไป
ส่วนแบ่งเหรอ ฝันไปเถอะเว้ย
นี่พี่อย่ามาโกงกันแบบนี้สิ
แหม นี่เอ็งว่าข้าโกงเหรอ ทำไมข้าจะโกงให้ทำไม ผู้หญิงตัวนิดเดียว แกโง่เองทำไมวะ ฮะ มีปัญหาอะไรเปล่า
เอาเงินหนูคืนมานะ เอาเงินหนูคืนมาโอ๊ย
ว้าย รำคาญ ไป
เห็นไหม เราบอกแล้ว ว่าอย่าไปเชื่อคนไม่ดีแล้วก็เลิกทำแบบนี้ได้แล้วนะ
ถ้าเราไม่ทำแบบนี้แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อข้าวกิน พ่อแม่เราก็ไม่มี แล้วเราก็ไม่มีบ้านหรูๆเหมือนเธอนี่
เรารู้ว่าเธอลำบาก แต่เราช่วยเธอเองนะ อ่ะ นี่ สร้อยทองอันเนี้ย เป็นสร้อยที่แม่เราซื้อให้ตอนของขวัญวันเกิดอะ
นี่เธอให้เราเหรอ
เธอเอาสร้อยเส้นนี้ไปขาย แล้วก็เอาเงินไปซื้อของมาขายนะ
เราปาไข่ใส่รถแม่เธอนะ เธอมาช่วยเราทำไม
ก็เมื่อกี้เธอช่วยเราไว้จากพี่ผู้ชายคนนั้นไม่ให้มาทำร้ายเรา เราก็เลยอยากตอบแทนด้วยสร้อยทองเส้นนี้นะ แล้วอีกอย่างเราหวังว่า มันจะทำให้ชีวิตเธอดีขึ้น
ขอบคุณนะ เราไม่คิดว่าเธอจะใจดีกับเราขนาดนี้ ไว้มีโอกาสเราจะมาตอบแทนเธอนะ
สัญญานะ ไว้มีโอกาส เราจะมาทวงสัญญาคืน ว่าแต่เธอชื่ออะไรหรอ
เราชื่อชีต้า แล้วเธอล่ะ
เราชื่อเพิ่มพูน
ไข่ปิ้งมาแล้วจ้า ไข่ปิ้งร้อนๆเลยจ้า ไข่ปิ้งไหมจ้า ไข่ปิ้งจ้า อ้าวไอ้ฉันก็นึกว่าใคร วันนี้เจ้าไข่ปิ้งกี่ฟองดีล่ะ
เอา6 ฟองแล้วกัน เมื่อวานหายไปไหนมา ไม่เห็นออกมาขายของเลย
อ๋อ เมื่อวานฉันพักผ่อนน่ะ แหม หยุดขายไข่แค่วันเดียว คิดถึงฝีมือไข่ปิ้งฉันขนาดนั้นเลยเหรอ
เมื่อวานมีคนมาถามหาแกด้วย เขาตามหาคนที่ชื่อชีต้า แล้วแถวเนี้ยก็มีแกคนเดียวที่ชื่อชีต้า ฉันว่าคงเป็นแกแน่ๆ
ตามหาฉันเหรอ คนแถวนี้หรือเปล่า
ไม่น่าใช่นะแก เพราะว่าฉันก็ไม่คุ้นเหมือนกันอะ
อืแปลกจังเลยอ่ะ แกก็รู้นี่ว่าฉันไม่ค่อยรู้จักใครที่อื่นเลย
แต่ท่าทางเขาดูมีเงินด้วยนะ หน้าตาก็หล่อ ลงมาจากรถหรูอีก แถมการแต่งตัวก็ ดูดีมีชาติตระกูลด้วยอะ
ใครกันนะ
นี่ไข่ปิ้งฉันได้หรือยังจ๊ะ
เอ้า ฉันขอโทษ เอา40ใช่ไหม
ใช่6 ฟอง
โอเค ฉันยังงงเลยอะว่าใครคิดไม่ออกสักที
แต่เขาหล่อมากเลยนะแก
จริงเหรอ แปลกจังเลยอะ วันๆฉันก็แต่ขายไข่ปิ้ง ไม่รู้จักใครจริงๆแก
อ่ะ นี่40
ขอบคุณนะ บ๊ายบาย ไข่ปิ้งไหมจ้าไข่ปิ้งไข่ปิ้งมาแล้วจ้าไข่ปิ้งจ้าไข่ปิ้งไหมจ้าไข่ปิ้งร้อนๆมาแล้วจ้าไข่ปิ้งจ้า เฮ้ย รถคันนี้ตามเรามาอีกแล้วอะ หรือว่าจะเป็นพวกแก๊งค้ามนุษย์ เฮ้ยอย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้
เออ เออ ไปแล้ว อดมาเลย
อย่าทำแบบนี้รู้ไหมว่ามันไม่ดีเอามานี่เลย รู้ไหมว่าถ้าเอาไข่ปลาใส่รถคนอื่นแบบนี้มันไม่ดีเลยนะ
รู้ได้ไงว่าไม่ดี
รู้สิก็ฉันเคยทำมาก่อนแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะเคยมีคนบอกฉันนะสิว่าถ้าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอ่ะให้ทำแต่ความดี
หิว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 
โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นหิวใช่ไหม
หิว
ใจเย็นนะ งั้นเอานี่ไปกิน20 บาท รอเล่นให้ไปกิน
ขอบคุณนะ คุณคนสวย ชื่ออะไรอ่ะ
โอ้ยนี่ชมคนอื่นเป็นด้วยเหรอ ฉันชื่อชีต้าจ้ะ
ชีต้า ชีต้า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 
เฮ้ยอย่าเพิ่งไป เอ้า ไปซะละ ไข่ปิ้งไหมจ้าไข่ปิ้งไข่ปิ้งร้อนๆมาแล้วจ้า ไข่ปิ้งไหมจ้าไข่ปิ้งจ้าไข่ปิ้งมาแล้วจ้า ร้อนๆเลยจ้า ไข่ปิ้งจ้า เฮ้ย นั่นมันรถคันที่ตามเรามาเมื่อวานนี่หว่า เฮ้ยอะไรวะเนี่ย คุณต้องการอะไรจากฉันเนี่ย คุณคือคนบ้าเมื่อวานนี่คุณหลอกฉัน คุณจะทำอะไรอ่ะอย่าทำอะไรฉันเลยนะ
ชีต้า เราเพิ่มพูนเอง
เพิ่มพูน
เพิ่มพูน เด็กผู้ชายที่เคยให้สร้อยคอเธอเมื่อ15 ปีที่แล้วไง
เพิ่มพูน นี่นายจริงๆเหรอ
เรามาทวงสัญญา ที่เธอเคยบอกว่า เธอจะตอบแทนเรา
แล้วนายรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่
เราส่งคนติดตามเธอน่ะ จน รู้ว่าเธอเป็นแม่ค้าขายไข่ปิ้งที่นี่ ซึ่ง ก็เป็นที่เดิมที่เราเคยเจอกันตอนเด็ก เราก็เลยตัดสินใจมาตามหาเธอด้วยตัวเอง จนเมื่อวานนี้ เราก็ได้รู้ว่า แม่ค้าขายไข่ปิ้งอ่ะก็คือเธอเอง
เธอต้องบ้าไปแล้วแน่เลยอะเล่นอะไรของเธอ ฉันตกอกตกใจหมดเลย ไหนจะรถที่ขับตามฉัน ไหนจะนายปลอมตัวเป็นคนบ้าอีก
สรุป เราทวงสัญญาเธอได้ยัง
เรื่องสร้อยอะเหรอ คือ เรื่องนั้น ฉันเอาสร้อยที่นายให้ไปขาย เอามาลงทุนตามที่นายแนะนำอะ แต่พอฉันได้กำไรมา ฉันก็เอาไปซื้อสร้อยเส้นใหม่นะ เผื่อสักวันจะเจอนาย แล้วฉันก็จะได้คืนให้อ่ะ
ใครบอกล่ะ ว่าฉันอยากได้สร้อยคืน
แล้วนายจะให้ฉันตอบแทนนายยังไง
เธอช่วยตามฉันมาทางนี้หน่อย ไปเดทกันนะ
อะไรนะ นายจะไปเดทกับแม่ค้าขายไข่ปิ้งเนี่ยนะ
ตลอด15 ปีที่ผ่านมา เราไม่เคยลืมเธอเลยนะ แล้วเรายังคิดเสมอว่า ถ้ามีโอกาสแล้วก็เวลาที่เหมาะสม เราจะขอเธอไปเดท
แต่ฉันเป็นแค่แม่ค้าขายไข่ปิ้งนะ แล้วดูเธอสิ
เป็นแค่แม่ค้าขายไข่ปิ้ง ก็ดีกว่ายายเด็กมอมแมมที่เที่ยวปาไข่ใส่ไม่ใช่เหรอ แล้ว นี่ เธอจะให้เราขอเธออีกทีไหมเธอถึงจะตอบตกลงอ่ะ เอางี้ <coughs> คุณผู้หญิงครับ ได้โปรดให้เกียรติไปเดทกับผมนะครับ
สัญญานะ ไว้มีโอกาส เราจะมาทวงสัญญาคืน